มันเป็นกะทิกล่องนะ
มันจะหอมเนาะ
มันว่าบัวอันนี้ไม่ต้องส่งกันเลย
หมายถึงว่าแตงไทย
ไม่ใช่บ่ตก
สุริเปียวว่าแต่อีย่างอีเป็นสาวเซอร์บอกว่าจังไหน มันคือแต่งหน้าหวานอยู่บัดสุดมันคือบ่ข่าว เสียฟื้นลงเต่าบ่เท่าไหร่เพื่อน
ใส่ตอนนี้มันก็เปื่อนเลยเนาะ
ท่านนี้มีรอบเปลี่ยนชุดวะท่านได้หอนรอบ
ไฟหนอกไว้บ่หอดบอก บ่สอดไฟหน่อยครับโอ้ยกูเป็นบิงแล้ว
บ่ได้แต่ยังเพื่อนเบิดอันหยังเต้าจูมันเบิดหา
ไปเบิ่งสภาพ
บ่ได้มีผลเด้อบ่ได้ เจ็บขาเจ็บแข้งหันกินอยู่ปากพี่น้องแต่ว่าขาดเหี่ยวซื้อลุกบ่ได้
แล้วหัวอ่านบาทีเหี่ยวบ่เอิ้นหมู่เด้ กอดข้อผ้าไปเหี่ยวซะก่อนโอ้ย
แม่ขั้วขาดผู้หนึ่ง น้ำจิ้มแต่เสือบ่เฮ็ดเผ็ดเด่นเนาะเพื่อนเพื่อนเป็นธรรมดาไม่เผ็ดเนาะเอาไปหวานๆแบบน่ารักน่ารัก ขอตัวดิน ต้องหมูกระสูแล้วเนาะพี่อ้อม โอ้ย หูอื้อบ่ได้นั่น น้ำจิ้ม อันนี้นะคะน้ำจิ้มปอเปีย
มาเพิ่นเอาตับคนกินดิบตลอด
เขียนๆนะพี่น้อง
ปล่อย เมื่อไรที่ตีกันก็คือ
คนอันนี้มันละเอียดแต่กัน การปลูกแขนวันนี้ค่ะ
จะกินหัวน้ำบอก
คน
จะกินตำหัวน้ำสมอง
โอ้ยกินเบิดโต
โอ้ยจะค่อยขยันจ่อเลย
บ่ค่ะเขาว่าที่ไรก็เบิดโตเลย
กินยังก่อนพี่อ้อม กิน ตับงัว
ตำหัว
อันลูกไว้นี่หน่อย
ฉี่จะฉี่ได้แต่ห้ามฉี่ใส่น้ำนะ เขากินอันนี้เขาเรียกอะไรพี่อ้อม
ตื่นนอนมากับ welcome drink
ข้าวรอบเช้าค่ะ
เขาเศร้าบอก มองทำไมฮอนๆแต่ผมเหม็นเหม็น
เย็นแล้ว
แล้วเขาไปเห็ดกุยางอะนะ
แต่ปลาร้าอร่อยมากเลย
เมนูอะ แม่ครัวแบบหลากหลายเมนู ปกติอยู่สองคนกับหลากหลายเมนูแล้ว
พูดอะไรเนี่ย
งูดังแหกับหนูทองขาว
ก็จะแห่นะคะมันถึงจะได้รับ
มาเลยไหม อันนี้ เมียมาครอบครัวนี้ไปทางเอง ไปทางเองเทพป้า ป้าผัวนี้ไปถอดตัดตอนซื่อๆได้
ปลาเข็งน่ะไว้ย่างได้ย่าง
จุดจืด
พระโคนสาเขาเนี่ยบอก
เออสาใจ สาใจทั้งเบิดอันนี้มันเป็นปลาดุกขนาดตัวซ้ำปลาโคน
ปลาเอียงปลาเข็งหมดนะหรือปลา
แมนปลาเข็ง
ปลาเข็ง
เอาไปย่างเนาะย่าง
เข็งปลาขอหมกเนาะ
มื้อเช้านี่กินอยู่บ่มื้อเช้านี่
กินเบิร์ด
ไข่มันอันนี้เนาะ
ใครแย่ๆนะพี่อ้อมเนาะใครเต็มท้องเลยอ่ะ มึงอีคอนี่ ซ้ำแขนนี่ล่ะ เสร็จแล้วนะคะเขาจะถ่ายคลิปนะคะ มันสิบ่มีสติทาย เออนั่นน่ะ เนี่ยก็คือเอาหมอเขาเรียกแกงอะไรอะไรเนี่ย ป่าบอก
โอ้ยน่ะ
น้ำยาป่าบอก
ไม่ป่า น้ำยาแกงใต้
เออน้ำยาแล้วตามใจฉัน
แม่นแล้วแต่ที่เอิญ
พริกแกงจากใต้
มาแกงอีสาน
ตีนไก่จากนิวซีแลนด์ เลือดจากนิวยอร์ก
เลือดจากเพิ่งน้อย
เพิ่งปาดแขนจากของไส้บางหัน บางพี่เก็บอยู่ที่ภาษา อันนี้แบบว่าเลิศพี่น้องนะครับพูดเขาจะสดนิดนึงซิม อันนี้กินแรงนี่แหละพรุ่งนี้ก็ทำต่างหากใช่ไหม
ใช่ อันนี้น่าสั่ง
โอ้ยอีห่ามึงเลยฮะ
สั่งขนมจีนเปรี้ยวมานะ
ขนมจีนโซพีนี่เหรอ
ใช่สั่งขนมจีนโซพีมา
แล้วจะไม่รอส่วนชาติบ่
อร่อย อร่อยมากทุกคน อันนี้เป็นเมนูของหวานค่ะบวชบักอือ กะทิโยยั่วอันนี้ จนโฟด
2 ทุ่มเนื้อหาหัดแต่งหน้าไว้ ก่อนจะเมา
พี่อ้อมเมาไหมเนี่ย
ไม่เมาแต่ อร่อย อร่อยน้อยหนึ่ง
อีเปียบ บอดนะว่าสิบอดสิบอดนะเพิ่นคือสุดสมคือสีว่อนพระแท้
มาหาพี่มอนไหม
แห่งคือผู้ชายอยู่
ทำไมเปลี่ยนสูตรเนาะ
พี่บอกพี่บอกพี่เอาเองต้องเปลี่ยน
ได้ไหมได้ไหม
ได้ค่ะตั้งลูกสาว
อาเซียว
ที่มึงพี่น้อง แม่ขั้วเมาแล้ว
ท่านไหนเมาดี
แม่ขั้วท่านเมาบ่ผู้ซอยคือเป็นวิ่งเลยสัน
เอาหลับไปคุยเลย
ปัญหาเราดิ
ผู้ซอยเป็นผู้ซอยวิ่งเลยตอนนี้
เอาพี่เอาไหนมา อย่าสวยมากเลย มีสามีแล้วไม่เป็นไรสวยนะ
เอาไอ้จอดให้ได้มากอยู่เตี๋ยตา
แต่ไอ้แป้งนี้นี่เนียนมาก
ฉันจะซื้อมาใส่อยู่
ใช้ดีมาก
ของหนูต้องเบอร์เข้มหน่อยเบอร์ไม่เบอร์3ก็เบอร์4
เดี๋ยวข้าแต่เป่าหัวมัน
เขาไปเอาเครื่องเสียงนี่สิว่าเขาหลายพอ
มันหนึ่งหอยมันกับบ่ล่างหอยมันกับบ่เอาออก
งานนะ
บุญเฮืองงามเลือดฟ้าขี่ข้อมาเอื่นเอาขวัญมาพระลั่นคำพองเอาแก่มานั่งรอเจ้าอยู่สองรอดเจ้าตอนนี้ย่อพระขวัญสังวรได้ ขอแก่บาแกนไทยเจ้าพ่อมีบุญมาซอยคุณซอยนอกคนมาเจ้าเนื้อไว้จะเพื่อนเอาเจ้าบัดฟ้าผู้อยู่กับไฟเหนือ มาซอยพุ่นซอยนอกก่อนหลานเจ้าเนื้อก่อยจะเพื่อนเอานั่งคำเผือผู้อยู่กับไฟใจมาซอยพุ่นซอยนอกก่อนหลานเจ้าเนื้อก่อยจะเพื่อนเอานั่งเอกไก่ผู้อยู่อาจพอคำมาซอยพุ่นซอยนอกก่อนหลานเจ้าเนื้อทิพหมอดำมาเตรียมเมื่อผู้หน่อยมาซอยพุ่นซอยนอกก่อนหลานเจ้าเนื้อ30หมอหอยถูกเมื่อแต่เมืองหลวง
เตรียมแล้ว
มา
ผู้บาทมาแต่4 โม
เงินบ่ไฟหันผสมจีนาก็นะคะ
มอดจะให้
ว่าเอาไฟเอาไฟ อยู่ไฟให้หน่อย ให้ขี้มูกความ
แค่ที่อีผมจะเสียหายนะจะต้องบอกอีผมว่าอย่าหายเลยมันบอกคอย พี่รักน้องมากนะ เออแจ็คร้องเพลงแน่
อย่ามาไห้เด้ออย่ามาไห้กันเด้อมันจะกอกเอายอ
ร้องเพลงแน่
เอามาพูดกัน
คอยแล้วบ่แม่นผู้ใดเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านนี่ละค่ะ
ผู้นั้นเมียผู้ใหญ่บ้านนี่ผู้นั้น เมียผู้ใหญ่ก็ได้วงเล็บซะก่อน
ปูไม่ทอบ
ให้กูพวกเนี่ยย้ายไป
ผูกอัน
เอาบ้านนี้
อีนึงผูกแล้วนึงมาเอาเงินหมื่นมึงอะบัดนี้
18 ล้อวิทย์แล้วคนว่า มันมีการแล่นเสีย
ไปค่ะสักครู่นะคะได้สวยผูกอันนี้เบิ้ลเลยจะแซงเพิ่น
ภาพศึกษา หาความรู้ เป็นคน
การลดมุนซื่อ เจ้าตัวออก ได้อยู่เนาะกับว่าตาย
นี่นะครับพี่น้องบายสีมือนี้ของงานของเจมส์นะคะกับเพื่อนแอมมาไว้ตรงหัวที่นอน แต่ว่า หัวที่นอนชิด อันนี้เกินไป พี่น้องขอจะบอกสุฟัง ไฟอันนี้เลเซอร์ตายนะคะทุกคนครับก็เลยบ่มีไฟขออภัยพี่น้องเด้ออาจจะมืดนั่นนิดนึงนะคะ นี่นะครับเป็นมือสันวันดีนะครับพรุ่งนี้เจมส์จังกับ อันบวชนะครับพรุ่งนี้แต่วันมื้อนี้เป็นพิธีบายสีสู่ขวัญ นะครับ ญาติพี่น้องมูกับมานะคะพี่น้องครับพรุ่งนี้ใครจะมาก็เรียนเชิญเดินนะคะ ตอนเช้า นะคะพี่น้อง ร่วมตัวกัน เฮ็ดกับเขาวเบิร์ดมือพี่น้องมือห่อนแห้ง เบิร์ดแล้ว หยุดบ่มืออื่นหยุดอยู่บ่ อุ้ย ค่าต่ำไอ้กูตกใจเบิร์ด อะไรนะ อ๋ออยู่กับผมอยู่พนักงานลืม ซุ่มมีความหลักในกุลนาย
ลงมา
ตอนแรกอีนี่น้องหมิวนะมึงตอนแรกอีนี่เนาะ โอรักกัน เอาฝน
ฝักบัวพี่อ้อมน้องน้ำฝักบัว
บอกก็กินเดี๋ยวแบบว่า
พี่ออมกลัวแต่อันนี้
บักฮอบลูกแม่
อะไรอ่ะ ซื้อลูกชิ้น
พี่ออมไปมันก็เดี๋ยวคนอยากมันพักเบรกก่อนเดี๋ยวผมมากินว่าใส่ไปซื้อ แต่ไม่พักเบรกก่อน
เอา
เอา เมา เมาสายโทมันดิ
เดี๋ยวให้น้ำแข็งมาละลายก่อน
มันเมาสายโทแบบอย่างมากแล้วมันกลับที่จิม
หนูกินด้วยแต่มัน
มันแรงมากเลยนะ
ไม่มิวถ้าเกิดมีส่วนงาน มันตกใจ
สาโทคือสุดยอด
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ภาษีมันขมข้ออีหา เราต้องถ่ายไปเลยเลย นี่อย่าหน้าพลรีผมก็จะขาคนเล่เมื่อกี้มันสิ เอาเหยียบข้าวเลยนะ
ไม่ได้เจอกัน15 วัน
เอาไปอยู่วัดนะไป อยู่วัดด้วยไหมน่ะ พี่น้องพวกเราก็ลองพี่ฟังนี่นะคะมุม ในมือกับเข้าวัดแล้วพี่น้องครับ มุมคนแก่นะครับฟังนี่ฟังบรุษอยู่หลังบ้าน มาเขามาป่าไปมือตื่นสมาธิกับเขาแต่เช้านะครับพี่น้องครับเป็นแผนกแม่ครัวแม่ครัวกับทั้งเมาทั้ง เมื่อยพี่น้องอากาศร้อนตื่นแต่เช้า นะคะแต่อาจจะบ่ได้ไปหลายครั้งแต่ว่า3 4 5อย่าง เอ้า บ่ได้ติบ่ไปเด้ นะคะ อันนี้ก็ทานน้ำแข็งอยู่ไหนพี่อ้อมทานน้ำแข็งอยู่นี่อยู่นี่ค่ะพี่อ้อมทานน้ำแข็งอยู่นี่ กระติกเราเหรอกระติกเราหนูไม่รู้นะเราจะฟังนู้นป่ะ เออกระติกมาแซวแล้วจะกินไหนพี่อ้อมข้างบ้านเหรอ
พี่จะกินในบ้านพี่
เออกินในบ้านก็ได้โอ้ครับมันร้อนจริงๆพี่อ้อม อาจจะมีเพลงเยอะแยะมากมายไกลกล่องนะคะ จะฟังตัวใดพี่น้องค่ะเพลงหลากหลายเหลือเกิน นะคะเพราะว่าจะไทยให้แล้วแต่ว่าค่ายากเวียกนะคะลูกก็ไม่ได้โพสต์รูปซ้ำนะคะเราเพิ่งค่อยโพสต์ที่หลังเนาะงานบวชงานอะไรนะคะน้องเพิ่งเข้าบ่มีเวลาเนาะ เห็นเรากินตื่นมื่นตื่นเศร้า เห็นเรากินมื่นจังโมงแม่
แต่เช้ามันจะหัน7 โมง
ตี 4ตี 5เนาะอันบ่เห็นเรากินเอามันนี่เนาะ จะบ่ได้ก็ แต่ว่าปลาเปิดก็เฮ็ดไปแล้วบ่ได้ล่ะคั่วไปแล้ว โอ้นี่ดิ น้ำอมฤต น้ำอมฤตนะครับ ของคุณแม่คุณแม่เฮ็ดให้พี่น้องครับไม่เรียนไม่ยาดีๆพี่น้องมื้อนี้ กินข้าว กินข้าวกินปลาครับกินน้อยนึงครับบ่มีเวลาแต่คือมอดก็ตื่นแต่เช้าไปอ้อมก็ตื่นแต่เช้าพากันมาทำกับข้าว หลายอย่าง มื้อนี้กับแขกไปได้มานะครับมากินน้ำมะฮวมกับบ่ได้เซิ้นบ่ได้มาหลายคนในหมู่บ้านแล้วก็ญาติพี่น้องแม่นะมึงก็ไม่ได้มานะครับพี่น้องครับก็คือโดยเขาที่แม่อาจจะเป็นผู้ป่วยแบบกลุ่มเสี่ยงของ โควิดนะครับพี่น้องครับคุณแม่ก็เลยบ่ได้มานะคะ เดี๋ยว ถ้าคุณแม่มายังไงเดี๋ยวถ้าอาจจะไม่รู้แล้วพี่น้องถ้าแม่เศร้าอาจจะมาจังหัน นะคะ อะไรครับพี่อ้อมอะไรของพี่อ้อมไหม
เออใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวไปก่อนพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะหนุ่มขออนุญาตลงคลิปอาจจะดึกนะนิดนึงนิดหน่อยนะคะ ได้เวลาตั้งหันมืออื่น ไปแล้วค่ะ มาเป็นว่าเร็วๆพี่อ้อมรออยู่นี่